วู้ดดี้มีน้องสาวที่น่ารักนะครับ ซึ่งเรามักจะ ตอบเม้นต์กันใน IG อยู่บ่อยๆ แต่ว่าวู้ดดี้ไม่เคยสัมภาษณ์เธอเลยนะครับ ล่าสุดเธอได้รับรางวัลดาราหญิงดีเด่น ขวัญใจมหาชนจากละครสองนารี ขอต้อนรับมินพิชญาครับ โอ้ ดีใจดีใจดีใจ
สวัสดีค่ะ
ดีใจ
สวัสดีค่ะ
ดีใจโอ้สวยไหมครับ สวยไหมครับ ทั้งชุดและผมสวยมากครับวันนี้มินคือตั้งแต่เข้าวงการมาเรารู้จักกันและกัน
ค่ะ
แต่ไม่เคยได้มีโอกาสเจอกันตัวเป็นๆเลยนะครับ วันนี้มีเรื่องที่เราอยากจะรู้เยอะจริงๆนะครับ เราก็เลยมีเกมมาเล่นนะครับ ให้เราได้รู้จักมินมากยิ่งขึ้นนะครับ และเผยตัวตนของแขกรับเชิญอย่างมิน กับเกมถามเดือดตอบด่วนครับ เฮ้ สนุกแน่นอนกับเกมนี้วิธีการเล่นง่ายมากครับ พี่วูดดี้จะถามคำถามมิน พอได้ยินคำถามปุ๊บมินก็ตอบเลยนะครับ
มินต้องตอบทันทีเลย
อย่าคิดนาน อย่าคิดมาก พอตอบเสร็จกดปุ่มนี้ ถือว่าเป็นการยืนยันคำตอบซ้อมครับ
โอเค
ตอบ ไม่ได้ยาก
ไม่ได้ยาก
เดี๋ยวพี่วูดดี้จะเล่นไปด้วยนะครับ พร้อม
พร้อมค่ะ
เตรียมตัวครับ ข้อที่1ครับ อวัยวะใดของร่างกายที่ใช้ประโยชน์น้อยที่สุด
ตะตุ่ม
โอ้มัน ไร้ประโยชน์มากเนาะ
ว่าอยู่ดีมันก็ขึ้นมาในหัว
เราจำไม่ได้เลยว่าเราเคยใช้ตะตุ่มทำอะไรอ่ะของวูดดี้ข้อศอกครับ
เอ่อ
อุปกรณ์อะไรที่ สั่นได้และคุณใช้บ่อยที่สุด
มือถือ
เพเจอร์
โอ้ยโบราณมากพี่วันนี้
โทษทีเผอิญว่าทันเผอิญว่าทันนะครับ
ขอโทษ
นอกจากห้องน้ำแล้วคุณแก้ผ้าที่ไหนอีก
สระว่ายน้ำ เฮ้ย
สระไหนอะสระที่ไหนอะเล่าซิเล่าซิที่ไหน
ที่แบบเวลาเราไปเที่ยวทะเลไงคะพี่วูดดี้
สระในห้อง
ใช่
ไม่ใช่สระกลางแจ้งสาธารณะนะครับ
ไม่ แบบสระปิด
ของพี่นะในรถครับ
อ่า
เปลี่ยนชุดไงเปลี่ยนชุด
อ่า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 ใช่
ไม่เคยเปลี่ยนชุดบนรถเหรอ
บ่อยค่ะเปลี่ยนทุกวัน
นะครับเวลานอนถ้าไม่ใส่ชุดนอนใส่ชุดอะไร
ชุดกีฬาค่ะ
ไม่ใส่ครับ
เฮ้ย
คู่จิ้นคู่ไหนที่คุณกรี๊ดมากที่สุด
ไบรท์วินไง
ไบรท์วินเหมือนกันครับ
อ้า
ทำไมถึงจิ้นคู่นี้อ่ะ
น้องสองคนแบบเล่นดีอ่ะมีเสน่ห์คือเขาปล่อยเสน่ห์สุดอ่ะ
ชอบ moment ไหนของเขา
ชอบเวลาเขามองตากันอ่ะ
วูดดี้อยากให้มินเจอกับไบรท์วินมากนะครับวันนี้ถือว่าพิเศษจริงๆนะครับเพราะว่าเราได้ต่อสายไปยังกองของไบรท์วินนะครับเพื่อพูดคุยกับเขาขอต้อนรับไบรท์วินครับ
บ้า
สวัสดีครับทั้งคู่
อันนี้คือเรียลไทม์เหรอ
สวัสดีครับ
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 รู้สึกยังไงบ้างนี่ตอนนี้เห็นหน้ามินใช่ไหมครับเห็นนะครับ
ดีใจมากครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆนี่ขนาดแค่แบบ FaceTime นะยังตื่นเต้นขนาดนี้เลยครับ
เอ อ
มีอะไรจะบอกทั้งคู่นี่ไหมครับ
ก็ติดตามผลงานอยู่นะคะ
รู้สึกยังไงที่มินพีชญาเนี่ยชอบเราทั้งคู่อย่างมากเลยครับ
โอ้โห ผมยังไม่เชื่อตอนแรกเดินมาบอกแบบ ฮะเซอร์ไพรส์พี่มีเหรออะไรเงี้ย
ใช่
คือเราก็ดูผมก็ดูละครพี่เขา
ใช่คือเราก็ติดตามกันมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับ
ใช่
ก็
เดี๋ยวนะ
หมายถึงเรา
เดี๋ยวนะ
โตมาด้วยกัน
โตมาก็
โตมาด้วยกันใช่
เห็นพี่เขาเป็นรุ่นพี่ในวงการแล้วเราก็
ใช่ครับ
ไม่คิดว่าแบบจะดูผลงานของเราอะไรครับ
เออ ใช่ครับ
ขอบคุณพี่มีนมากๆครับ
ขอบคุณมากครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
บอกพูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อยครับ
ก็ติดตามอยู่นะคะทั้งสองคนแล้วก็รู้ว่าช่วงนี้ก็คงเป็นช่วงแบบทำงานหนักอะไรอย่างงี้เนาะก็ พูดไม่ออกเลย <laughs> ก็สู้ๆนะสู้ๆทำงานเหนื่อยก็
ขอบคุณมากครับ
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะมินก็ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ไบรท์วินขอบคุณมากๆขอบคุณที่สละเวลามาคุยกับเรานะครับโชคดีครับทั้งคู่ครับ
ยินดีมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสักวันน่ะในเร็วๆเนี่ยถ้าเกิดมีโอกาสอาจจะชวนให้เขามาเจอกับมินดีไหม
ได้
จะได้เจอตัวเป็นๆเลยนะครับแต่พี่วู้ดดี้เป็นคนอะไรรู้ไหมพี่วู้ดดี้เป็นคนแบบไม่ชอบรอชอบทำทันทีขอต้อนรับไบรท์วินครับ ตกใจไหม ขอต้อนรับไบรท์วิน
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับตกใจเลยสิ
ตกใจ
ตกใจเลยส
นึกว่าพี่วูดดี้แบบพูดเล่น
ิ นี่คุณไม่กล้ามองทางนู้นเลยเหรอ ไม่กล้าหันไปมองนิดหนึ่งไหมครับ
สวัสดีค่ะ พี่วูดดี้อย่าแซวเดี๋ยวน้องเขิน
เป็นยังไงบ้างได้เจอตัวเป็นๆละ
ก็น่ารักค่ะน่ารักสมคำล่ำลือ
นี่ตัวเป็นๆมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วมีอะไรอยากจะบอกเขาแบบตัวเป็นๆไหมคะ
บอกไปแล้วไง
ฟังอีกทีก็ได้ครับ
แล้วเวลา
เมื่อกี้อยู่ข้างหลัง
ไม่ค่อยชัดไม่ค่อยชัดบอกอีกทีหนึ่ง
ใช่
อ๋อก็ติดตามผลงานอยู่นะคะก็สู้ๆเนาะ
ขอบคุณมากครับ
นี่
ขอบคุณมากครับ
บอกเลยนะว่าเวลาเราติดตามละครทั้งคู่เนี่ยเราก็จะกรี๊ดตาม moment ต่างๆเนาะมี moment ไหนที่ดูแล้วรู้สึกชอบมากเวลาเขาทำกัน
อย่างเราถ่ายละครมาเราจะรู้ว่าบางทีมันก็จะมีแบบเป็นบทอะเนาะเป็นบทที่เราต้องพูดหรือว่าเป็นอะไรที่เราต้องเข้าอะอันนั้นก็รู้สึกว่าน้องทำได้ดีอยู่ละ แต่ moment ที่ชอบจริงๆอะคือ moment ที่เขาออกอีเวนต์ด้วยกันมากกว่า
ครับ
เรารู้สึกว่าเวลาเขาอยู่ด้วยกันแล้วมันน่ารัก
นะ วันนี้ไบรท์วินไม่ได้มามือเปล่านะครับแต่ว่ามีอะไรพิเศษจะมามอบให้กับมินด้วยนะครับมาแล้วครับนี่ครับ
เฮ้ย
โอ้ยพี่ไบร์ทก็ได้
โอ้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผม แตะสอง
ขอบคุณค่ะ
ทิ้งท้ายนิดนึงดีกว่าไบรท์วินมีอะไรจะให้กำลังใจพี่มินไหมครับ
ครับก็จริงๆต้องขอบคุณพี่มินมากครับที่ชื่นชอบพวกผมเพราะว่า
ไม่คิดไม่ฝันครับผม
ไม่คิดไม่ฝันครับว่า เป็นนักแสดงตัวเล็กๆวันหนึ่งจะแบบมีแบบว่าพี่มินมาชอบอะไรอย่างเงี้ยครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมาก
แล้วก็ ฝากติดตาม F4 ด้วยครับขอบคุณครับ
ติดตามเรื่องอื่นๆด้วยเนาะ
ใช่ครับ
นี่เราก็ฝากให้เขาติดตามละครเราด้วยสิใช่ไหมสลับกัน
ค่ะก็เดี๋ยวก็จะมีผลงานออกมาเนาะก็เดี๋ยวฝากติดตามเหมือนกันค่ะแล้วก็ฝากทุกๆคนติดตามผลงานของพวกเราด้วยแล้วกันเนาะ
ครับ ได้เลยครับ
ๆครับ
ค่ะ
เอาละนี่ เซลฟี่กันหน่อยเซลฟี่กันหน่อยน้องๆ